นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยภายหลังการประชุมหารือเรื่องกรุงเทพมหานครเมืองอัจฉริยะและการบริหารจัดการท่อร้อยสายสื่อสารลงใต้ดินร่วมกับนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเดินหน้าจัดระเบียบสายสื่อสารรวมระยะทางให้ได้800 กิโลเมตรภายในสิ้นปีนี้
ที่กรุณาจัดประชุมขึ้นผมว่าเป็นเรื่องที่ประชาชน ต้องการนะเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสายสื่อสารที่รกรุงรังนะซึ่งเราได้ยินปัญหานี้มาตั้งนานมากแล้วและรวมถึงช่วงหลังที่มีการเหตุไฟไหม้ล่าสุดที่เยาวราชที่มีผู้เสียชีวิตไปสองท่านด้วยนะครับแล้วก็มีไหม้ก็ได้ยินข่าวอย่างต่อเนื่องซึ่งจริงแล้วไอ้เรื่องนี้มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะก็ทั้งกสทช.กทม โอเปอเรเตอร์ผู้พาดสาย การไฟฟ้านครหลวงแล้วก็โอเปอเรเตอร์ผู้ทำเรื่องท่อร้อยสายซึ่ง การประสานงานก็ไม่ได้สะดวกนะแต่ท่านรัฐมนตรีก็กรุณาเป็นเจ้าภาพตัวกลางให้ซึ่งวันนี้ก็ได้ความชัดเจนขึ้นนะครับผมว่าจริงแล้ว มันมีผมขออนุญาตพูดเลยนะครับรัฐมนตรีครับก็มี2เรื่องคือเรื่องแรกคือ ต้องไอ้จัดระเบียบสายที่รกรุงรังก่อนอาจจะไม่ต้องเอาลงดินทันทีหรอกแต่น้อยสายที่ไม่ได้ใช้เนี่ยรื้อ ออกให้หมดก่อนซึ่งกสทช.ก็ได้มีแผนอยู่แล้วแล้วก็จะมีเงินยูโซ่อุดหนุนให้ด้วยในการเอาออกเพราะว่าการออกมันต้องใช้แรงงานในการคัดเลือกสายเหมือนกันนั้นเป้าหมายก็ประมาณปีแรกเนี่ย800 กิโลเมตรในเขตกรุงเทพชั้นใน16 เขตซึ่งเป็นเขตที่มีประชากรหนาแน่นแล้วก็มีสายสื่อสารเนี่ยหนาแน่นครับผมว่าอันนี้ก็สรุปง่ายๆแล้วก็คิดว่าจะมีรูปผลเป็นรูปธรรมได้ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเลยครับ
การจัดระเบียบสายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะได้มอบหมายให้ ทางกระทรวงดิจิทัลทำงานร่วมกับกสทช.นะครับก็ได้ตั้งงบประมาณมาแล้วนะครับว่าจะทำให้เสร็จภายในปีนี้นะครับจะจัดระเบียบสายนะครับเก็บสายเก่าทิ้งแล้วก็เดินสายใหม่ซึ่งสายใหม่เนี่ยมันก็จะเรียบร้อยขึ้นจำนวนสายก็จะลดลงนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นซึ่งวันนี้ก็จะทำทั้งหมดประมาณ800กิโลเมตรทั้งกรุงเทพมหานครนะครับจริงๆในต่างจังหวัดก็มีด้วยนะครับแต่ถือว่าวันนี้เราพูดเรื่องกทมก็คือทั้งประเทศนะฮะก็จะมีโครงการจัดระเบียบสายทั้งประเทศโดยทำงานร่วมกันกับกสทช.และโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดนะครับแต่ที่สำคัญที่เราอยากให้เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมาคุยท่านว่าวันนี้คือการเอาสายลงใต้ดินนะครับเพราะว่าตัวใต้ดินเนี่ยท่อ บางส่วนก็เป็นของกทมบางส่วนก็เป็นของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT นะบางส่วนก็ต้องทำใหม่นะครับซึ่งทำใหม่เนี่ยก็จะเป็นปัญหาว่าฟุตบาท ก็เป็นของกทมนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันแล้วก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อให้ทางกทมกับทางโอเปอเรเตอร์นะครับแล้วก็ทางกสช.ได้ทำงานร่วมกันเพื่อวางแผนในการ เอาสายสื่อสารลงใต้ดินเรื่องท่อเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการลงทุนต่างๆนะซึ่งผมว่าถ้าเราคุยกันได้ข้อสรุปโดยเร็วเนี่ยเราก็จะได้เริ่มดำเนินการ เอาสายสื่อสารลงใต้ดินให้เร็วที่สุดแล้วก็ ให้ทำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อประโยชน์ของความสวยงามของกรุงเทพมหานครนะครับ